ไปกันที่
ครับ
จังหวัดชลบุรีนะครับที่สัตหีบนะเมื่อเช้าที่ผ่านมาทางตำรวจก็มีปฏิบัติการเข้าไปปิดล้อมนะครับแล้วก็ไปจับกลุ่มเอเย่นค้ายารายใหญ่ชื่อว่านายพิทักษ์ ทัพมงคลหรือว่าซ้ง
ครับ
หนองปรือนะฮะเดี๋ยวมีปฏิบัติการของตำรวจที่เจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพปฏิบัติการเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพร้อมๆกันฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราชื่ออะไร ฮะ พาขึ้นห้องเลยใช่ใช่โทรศัพท์มัน เฮ้ยพี่ผู้หญิงเดินไปแล้วรีบพาขึ้นห้องเลยเร็ว
ครับจากภาพที่เห็นก็เป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่โดยที่สายสืบพาเจ้าหน้าที่ไปชี้ตัวผู้ชายเสื้อขาวในรูปนี้ก็คือนายซ้ง หนองปรือนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบว่าจะมีการนัดส่งมอบยาเสพติดแถวตรงนี้เนี่ยแหละครับซึ่งสุดท้ายนายซ้งก็ปรากฏตัวตามภาพพอและตำรวจก็เข้าไปชาร์จตัวปรากฏว่าพบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ก็คันนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจแล้วก็ขยายผลต่อซึ่งจุดนี้ที่จอดก็เป็นคอนโดที่เป็นหน้าที่พักที่ตกลงกันนะครับที่จะรับมอบของกันนายซ้งคนนี้เพิ่งจะพ้นโทษคดีพยายามฆ่ากับคดีข่มขืนออกมาสู่อิสระภายนอกไม่ถึงปีนะครับอาชีพที่บอกกับใครๆบอกว่าเป็นช่างแต่จริงๆก็ลักลอบค้ายาเสพติดมีฉายาซ้ง หนองปรือวัยรุ่นแถวนั้นแถวพัทยาก็รู้จักกันเป็นอย่างดีครับ